อย่างไรก็ตามนะคะ พี่น้องประชาชนที่แม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยเรายังต้องให้กำลังใจ
ใช่ครับ
ช่วยได้ต้องช่วยนะพี่
ครับ
ล่าสุดเพจกองทัพบก Royal Thai Army ค่ะ โพสต์ภาพกับข้อความระบุบอกว่า ร่วมกันฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะ ได้ปฏิบัติภารกิจภายในพื้นที่รับผิดชอบ ก็คือชุมชนไม้ลุงขน
อืม
ชุมชนนี้เนี่ยเป็นชุมชน
โอ้โห
พี่ปูเป็นชุมชนที่ไอตอนท่วมเนี่ยท่วมหนักมากคนติดอยู่เยอะมาก
โคลนละเอียดมากอะ ครับ
แล้วก็เข้าไปช่วยได้ลำบากมากเพราะว่ามีตรอกซอกซอยที่แบบ
ยากมาก ครับ
หาไม่เจอบางคนคือเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็มีผู้ได้รับความต้องการ หรือกลุ่มเปราะบางก็เยอะมาก
ครับ
แล้วนี่ดูค่ะ นี่คือบ้านของ ประชาชนที่
โอ้โห
พี่หนังจริง ชุมชนไม้ลุงขนชุมชนเกาะทรายและพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
ทหารไม่ไปไหนค่ะ ทหารยังคงอยู่ช่วยพี่น้องประชาชน โดยสบพมทบ 37 นะคะ โดยร17,003 ในพระองค์เนี่ยเข้าร่วมฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะ บริเวณชุมชนไม้ลุงขน ชุมชนเกาะทรายแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง เร่งฟื้นฟูทำความสะอาดโรงเรียนไม้ลุงขน แล้วก็ทำความสะอาดในพื้นที่เพิ่มเติม จากผู้ใหญ่บ้านตามคำร้องขอของชาวบ้านหนึ่งหลังก็คือ บ้านของนางพันธิลามูลเมืองคำที่ไม้ลุงขนหมู่ 10 ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายค่ะ